ความพิถีพิถันในการเลือกสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับของเชฟในการปรุงอาหารครับ เพราะนั่นแสดงถึงความใส่ใจในทุกที่มาของรสชาติเพื่อให้ผู้ที่รับประทานนั้นได้มีรอยยิ้มและก็ความสุขทุกครั้งที่ได้ลิ้มรสชาติอาหารจานอร่อยนั่นเองครับ มาอิ่มไปพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้แล้ววันนี้วันศุกร์นะครับเช่นเคยถึงเวลาตอบจดหมายจากทางบ้านกันอีกแล้วนะครับและจดหมายฉบับแรกนะครับส่งมาจากคุณกุ้งนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเขียนมาเป็นภาษาอังกฤษว่ากุ้งนะครับชอบมากครับรายการนี้ดูแล้วเพลินเดินเรื่องเยี่ยมเปี่ยมความรู้เคียงคู่กับทุกครอบครัวโอ้โหอันนี้แต่งเป็นคำกลอนมาเลยทีเดียวนะฮะอยากให้มีสารคดีแนวค้นวิถีชีวิตแปลกๆในที่ต่างๆอาชีพที่ไม่เคยเห็นบ้างครับขอบคุณครับก็ขอให้อยู่คู่กับครอบครัวตลอดไปครับผมขอบคุณคุณกุ้งนะครับที่ส่งความคิดเห็นเข้ามาแบบนี้และแน่นอนที่สุดเราจะอยู่คู่กับครอบครัวของคุณกุ้งแล้วก็ทุกๆครอบครัวนะครับที่ดูไทย PBS อยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ตลอดไปนะครับส่วนเรื่องราวของสารคดีแนวค้นวิถีชีวิตแปลกๆในที่ต่างๆจริงๆแล้วทางท่องโลกกว้างของเราก็เคยมีการนำเสนอและก็ออกอากาศเกี่ยวกับสารคดีตอนเหล่านี้อยู่บ้างนะครับเป็นบางช่วงสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดครับเรื่องของวิถีชีวิตแปลกๆหรืออาชีพแปลกๆที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนวิถีชีวิตของผู้คนไลฟ์สไตล์ของเขาที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนั้นก็จะสรรหามาให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าชมรายการท่องโลกกว้างของเราเป็นประจำทุกเย็นแบบนี้อยู่แล้วรับรองว่าไม่พลาดอย่างแน่นอนยังไงคุณกุ้งแล้วก็ครอบครัวอื่นๆคอยติดตามชมกันได้เลยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับข้อเสนอแนะและก็กำลังใจอย่างดีนะครับ อีกหนึ่งฉบับนะครับส่งมาจากคุณครูครับชื่อคุณครูกาญจนารอดประดิษฐ์นะครับเขียนมาบอกกับทางรายการว่าเรียนทีมงานรายการท่องโลกกว้างที่เคารพข้าพเจ้าครูกาญจนารอดประดิษฐ์ติดตามชมรายการของท่านเสมอเพราะเกิดประโยชน์อย่างมากต่อนักเรียนอยากให้ทางรายการเอาสารคดีการค้นพบสมบัติกษัตริย์ฟาโรห์มาออกอากาศด้วยค่ะเพราะเป็นเรื่องที่นักเรียนทุกระดับชั้นสนใจอย่างมากขอบพระคุณอย่างสูงผมเองยังสนใจเลยครับคุณครูเรื่องของความลึกลับของพีระมิดนะครับของดินแดนอียิปต์รวมไปถึงทรัพย์สมบัติขุมทรัพย์มากมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นของฟาโรห์เองหรือว่าทั่วทุกมุมโลกนั้นก็เป็นสิ่งที่คนทั่วโลกให้ความสนใจนะครับและแน่นอนที่สุดว่าท่องโลกกว้างของเราไม่พลาดครับที่จะไปคัดสรรแล้วก็นำเสนอเรื่องราวเหล่านี้แน่นอนถ้าเท่าที่จำได้ใครติดตามรายการท่องโลกกว้างมาตลอดนะครับเราก็จะมีตอนเหล่านี้ อยู่บ้างนะครับในอดีตที่ผ่านมาของรายการท่องโลกกว้างและแน่นอนที่สุดก็คงไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะว่าในอนาคตเราก็จะไปค้นหานะครับรายการลักษณะนี้มานำเสนอเพราะว่าอย่างที่คุณครูบอกเลยครับว่าไม่ได้เป็นแค่ประโยชน์เฉพาะหน้าจอเท่านั้นแต่ตอนนี้นะครับเชื่อหรือไม่ครับว่าหลายๆโรงเรียนหลายๆชั้นเรียนนะครับคุณครูก็ได้แนะนำนะครับให้น้องๆนักเรียนเนี่ยได้ดูรายการแล้วก็ชมรายการของเราแล้ววันรุ่งขึ้นก็นำพูดคุยกันต่อ ทำแบบนี้เป็นประจำด้วยหลายโรงเรียนเลยทีเดียวขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในห้องเรียนของทุกคนแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินไปด้วยกันนะครับและขอบคุณคุณครูกาญจนาด้วยนะฮะที่เรียกว่านำสารคดีของเรามาต่อยอดใช้ในชั้นเรียนได้อย่างสร้างสรรค์มากๆก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ติดตามรายการของเราต่อไปนะครับตอนนี้คุณครูหลายท่านเขียนมาแบบนี้แล้วน้องๆที่เป็นนักเรียนเองถ้าอยากจะเขียนมาหาพี่ๆที่รายการนะครับสามารถทำได้เลยนะครับไม่ยากเลยไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำคำติชมนะครับสามารถที่จะส่งกันเข้ามาได้พูดคุยกันได้เสมอผ่านทางอีเมลของเรานะครับตามหน้าจอที่ขึ้นนี้อยู่เลยนะครับท่องโลกกว้าง @thaipbs.or.th ครับ เพราะที่นี่คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้เพื่อก้าวไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ